อ่า
หลังบ้านครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เทนเทนอ่ามาพามาเก็บอะไร ฝรั่ง
ฝรั่ง
ภาษาอีสานว่าไง ฝรั่ง
บักสีดา
เออบักสีดา
พูดสิ
บัตธิดา
บักเออบักบักสีดา
บัตธิดา
บักสีดา
อ่า
บัตธิดา
เออบักสีดา
บัตธิดาบัตธิ
ดึงเลย
เออ
ดา
แล้วภาคเหนือ ภาษาเหนือว่าไง บักกล้วยกา
แม่ไก่กา
ระวังระวังไงหลัง อ่าเดี๋ยวพ่อดึงให้นะ
ดีๆลูกดีๆเด็ดดีๆ
เดี๋ยวจะจับเฉย
โอ้
อ่ายกให้แม่ดูหน่อย
ลูกโตไหม
จับจับจับด้านบนจับด้านบน
ว้าว ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลย
เอ อ
มาเจ๊ด้วย
เอาเอา
อ่ะ <laughs> อันนี้จะกินไหมลูก อันนี้จะกินไหม กินเนาะกินผลไม้แล้วไง
เอาอีกลูกไหม
กินผลไม้แล้วแข็งแรงนะ อ้าวใส่ถุงไว้ อ่าใส่ถุงไว้
อีกลูกหนึ่งไหม
โอ้ นี่ต้นนี้เยอะมากเลย
ไม่ตัวน้อยนะ
ไหน
ไม่ตัวน้อย
อ๋อ อันนี้มันตัวเล็กใช่ไหมลูก
นี่เอาไว้ก่อน
ค่ะนี่น้อย นี่เหรอ นี่ตัวเอา
อันนี้ก็เล็กเหมือนกัน อันนี้ก็เล็กเหมือนกัน ไปเอาที่พ่อนู่นไป
เอาหายไปไหนเอาโดนเบ้
นี่มีอีกลูกหนึ่งตรงนี้มา
นั่นนู่นนู่นตรงนู้นนะ อ่าน
เดินเดินเดินเข้ามาเลยครับ
โอ้ นี่มีอีกลูกนึงมีอีกลูกนึง
เดินเข้ามาเลยครับมามานี่มานี่พ่อพ่อจับ
ไปหาพ่อไปหาพ่อ
ไหน
ไปหาพ่อ
นี่ไง
พ่อดูลูกดีๆ อ่ะ ไปเลย อ่ะ เดใส่ถุงเลย เดใส่ถุงเลย <laughs>
โชว์ก่อนโชว์แม่ จับควันมัน
ผมไม่เท่านี้เลย
เออ
แอปเปิ้ล
ไม่ใช่แอปเปิ้ลฝรั่ง
ฝรั่ง
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคได้สองลูกครับวันนี้ได้สองลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวรอบหน้ามี
ค่ะ
มีลูกโตๆใหญ่ๆ เดี๋ยวมาให้ดูอีกครับ ไปแล้ว
ถือไปถือไปถือไปห่อ